ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำขอรายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2568 ดังนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำตั้งอยู่หมู่ที่ 13 ถนนขอนแก่นโพนทอง ตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้การบริหารงานโดย นายสรรเพชร ศิริเกต ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ มีบุคลากรทั้งหมด 16 คนประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ข้าราชการครู 2 คน พนักงานราชการตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ 8 คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน 3 คน บรรณารักษ์ 1 คน และพนักงานบริการ 1 คน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนพบกลุ่มนักศึกษาทั้ง 3 ระดับเป็นประจำทุกวันอังคารถึงวันพฤหัสบดี ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 3 แห่ง และในปีงบประมาณ 2568 นี้ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทั้งหมด 18 โครงการ โดยได้ดำเนินกิจกรรม โครงการให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการและกรมส่งเสริมการเรียนรู้ อาทิเช่นโครงการพัฒนาทักษะด้านความปลอดภัยสำหรับนักศึกษาสกร โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI สำหรับนักศึกษาสกร โครงการค่ายจริยธรรมนำพาคุณธรรมนำใจใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง โดยทุกกิจกรรมโครงการบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้ทุกประการ และในระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 กันยายน พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำได้ดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ณ โรงเรียนร่องคำ โดยได้รับการนิเทศสนามสอบจากคณะนิเทศสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีผู้เข้าสอบทั้ง 3 ระดับคิดเป็นร้อยละ 86.61 การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ จัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 1 อำเภอ 1 อาชีพ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้า หลักสูตรการทำกระเป๋าผ้า และหลักสูตรการทำไม้กวาดดอกหญ้า โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนชั้นเรียนวิชาชีพ 50 ชั่วโมง หลักสูตรการแปรรูปจากเนื้อสัตว์ หลักสูตรการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ และหลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนการพัฒนาอาชีพรูปแบบกลุ่มสนใจ มีวิชาการทำไข่เยี่ยวม้า การทำไข่ทรงเครื่อง การทำน้ำยาล้างจาน การทำขนมแซนด์วิช และการทำขนมถั่วแปบเป็นต้น การเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอร่องคำ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 โดยมีกิจกรรมแต้มฝันเติมสีปูนพลาสเตอร์ กิจกรรมวาดภาพระบายสี และกิจกรรมโยนห่วงแจกของรางวัล ณ เทศบาลตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สู่ชุมชน ร่วมกับรถโมบายเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนชุมชนนาเรียงวิทยา โครงการส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็กประถมวัย จัดกิจกรรมการระบายสีพัดหรรษา ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง 3 ตำบล โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดกิจกรรมวาดภาพระบายสีกระเป๋าผ้า กิจกรรมอ่านก่อนลงมือทำ DIY ทำได้ให้เลย ยางมัดผม ณ โรงเรียนเหล่าอ้อยบำรุงวิทย์ โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ ร่วมในงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว และโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์เคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยมีกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ดังนี้ กิจกรรมกลุ่มสนใจ อาชีพระยะสั้น DIY ทำได้ให้เลยเข็มกลัดจากผ้า กิจกรรมตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดและกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้มีการสำรวจประชากรผู้ไม่รู้หนังสือ ดำเนินการจัดโครงการความร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข หลักสูตร 70 ชั่วโมง เรียนทุกที่รู้ทุกเวลา ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมทั้งเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI มาใช้จัดการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ผ่านช่องทางการเรียนรู้รูปแบบต่างๆ ดูแล Safety Zone ส่งเสริมมาตรการความปลอดภัยให้กับผู้เรียน จัดโครงการอบรมการป้องกันสาธารณภัยสำหรับนักศึกษา งานภาคีเครือข่าย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานร่วมกับอำเภอและชุมชน เข้าร่วมงานพระราชพิธีเนื่องในวันสำคัญต่างๆ เข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายของอำเภอ และงานประจำปีของอำเภอที่จัดขึ้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ ปฏิบัติงานตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และกระทรวงศึกษาธิการอย่างเต็มความสามารถ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ต่อผู้รับบริการสังคม และชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอร่องคำ ขอจบการนำเสนอข้อมูลสรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ 2568 ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ